Expecting ภาษาอังกฤษคำนี้หมายความว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของ Associated Press ระบุว่า Duchess of Sussex expecting second child, a sibling for Archie หมายความว่า Duchess แห่ง Sussex กำลังจะมีบุตรคนที่สอง ที่จะเป็นน้องของเจ้าชายอาร์ชีค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า expecting จากพาดหัวข่าวนี้เลยนะคะ ซึ่งให้ความหมายว่าตั้งครรภ์หรือกำลังจะมีบุตรนะคะ จุดสังเกตก็คือจะเติม ing อยู่เสมอเลยค่ะ และไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะเพิ่มข้อมูลเข้าไปอีกว่า ทารกมีกำหนดคลอดเมื่อไหร่ ซึ่งสามารถใช้ได้ว่า She is expecting in April หมายความว่า เธอตั้งครรภ์และมีกำหนดคลอดในเดือนเมษายนนี้ค่ะ คำว่า expecting คำนี้มาจากคำว่า expect ซึ่งเป็นคำกริยานะคะ ที่ให้ความหมายว่าคาดหวังนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น Public health experts don't expect the current outbreak to go away soon หมายความว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุข ไม่ได้คาดหวังว่าโรคระบาดครั้งนี้จะหมดไปในเร็ววันค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นการคาดการณ์หรือการพยากรณ์นะคะคำว่า expect จะอยู่ในรูปกริยาช่องที่ 3 ค่ะ นั่นคือเติม ed ต่อท้ายไปนั่นเองนะคะ กลายเป็นคำว่า expected ตัวอย่างเช่น It is expected to rain this afternoon. Honey, can you get the laundry on the clothesline? หมายความว่า พยากรณ์อากาศคาดว่าฝนจะตกบ่ายวันนี้นะ ที่รักช่วยไปเก็บผ้าที่ราวหน่อยได้ไหม มาต่อกันที่คำว่า expectant คำนี้ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ซึ่งให้ความหมายว่าที่เฝ้ารอด้วยความหวังและความตื่นเต้นค่ะ ตัวอย่างเช่น The line of expectant fans snaked around the concert hall hours before the rock band showed up on the stage. หมายความว่าแฟนเพลงที่เฝ้ารอดูคอนเสิร์ต เข้าแถวรอยาวรอบอาคารจัดแสดง หลายชั่วโมงก่อนวงร็อกจะออกปรากฏตัวบนเวทีค่ะ คำว่า expect ในรูปคำนามจะใช้ได้ว่า expectation ทีนี้ไปดูการใช้คำว่า expectation ในประโยคกันนะคะ ตัวอย่างเช่น I love my cat, but I have no expectation that he will ever listen to me. หมายความว่า ฉันรักแมวของฉันมากนะ แต่ฉันไม่คาดหวังว่ามันจะฟังฉันเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเราอยากบอกว่าสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ ให้เติม the ด้านหน้าคำว่า unexpected กลายเป็นคำว่า the unexpected เหมือนกับคำคมส่งท้ายคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ที่บอกว่า always expect the unexpected หมายความว่าจงคาดหวังว่าจะเกิดสิ่งที่คาดไม่ถึงเสมอค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำว่า expect ในรูปแบบต่างๆกันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น expecting expectant และ expected เรียกว่าครบถ้วนกระบวนความกันเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเราค่ะ ช่วยไปกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ และกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later สวัสดีค่ะ